สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าๆนะจ๊ะค่ะเนาะพวกอัมรากากีจ้ะค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งจ้ะค่ะสวยรวยมากมีบ้านโลกโรยบีตุ๊กตาปลายสไตล์ นางอมราหายไปไหนมา หล่อนหายไปใส่มา วันหนึ่งหายไปในทั้งวันทั้งวัน พักผ่อนบ้างอะไรบ้างจ้ะ เมื่อวานเป็นวันพักผ่อนจ้ะค่ะ พักผ่อนกายานาง สวัสดีรอบเด้อพี่น้องจ้ะค่ะ เพิ่งขึ้นมาแต่ทุ่งจ้ะค่ะ เพิ่งขึ้นมาแต่ทุ่งนะจ้ะค่ะ ฝนตกพี่น้องฝนตก ตกแต่เมื่อวานนี่ เออ ป่านนี้ก็ยังตกอยู่เลยพี่น้องนี่ฝนยังรินอยู่จ้ะค่ะ นี่คือฤดูฝนนี่ล่ะ เดือนสี่เดือนห้ายังชอบฝนตกพายุเข้าบ่ฮู้ใด สงสัยบัดยามหน้านะพี่น้องเนาะบัดยามหน้าเพราะว่าฝนอาจสิ ขาดช่วงนะ มันสิการสงสัยสิเฮ็ดนาอยู่บ่ล่ะปีนี้ สมดีตั้งว่าปีแหละ ฝนตกสองมื้อ ต้องเฮ็ดซ้ำปีออกเฮ็ดละโงกออกแน่นอนเจ้าค่ะ โอ้ยอีกอย่างก็ที่ได้พักผ่อนก็เมื่อย ก็ก็ก็แก๊กๆเตรียมงอกเตรียมงานอยากต้องตะอุกตะอั้งอยู่เด้ เมื่อยคันมีงานยังบ่ได้ก็บัดหม้อยไปช่วงนึงเจ้าค่ะ กำลังปลูกแป้นไม้เจ้าค่ะ สิแล้วบ่ล่ะลูกมื้อนี้ หลายคนก็อยากรู้นะเจ้าค่ะนะว่าความกว้างเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวจะถามสางมึง คล้ายๆศาลาเดี๋ยวพี่น้อง หลายคนก็ว่าเอ้านางอมราช มันบ่แม่นเถียงแล้วมันเฮือนแล้วจะคือศาลา แม่นเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือศาลานี่แหละศาลาสำหรับผู้คนมาเยี่ยมเยือนนะเจ้าค่ะก็สิได้มานั่งพักพิงอยู่ศาลานี่แหละพี่น้อง ยังบันไดอืม อย่าบันไดขึ้น บันไดชั่วคราวนะเจ้าค่ะบันไดบันไดฉุกเฉินเจ้าค่ะ
ระวังพละเด้อ
บันไดสามขั้น
มึงว่างเรื่องนี้มันก็โยนลงไปหันนะ
ฮะ
นี่มันพละนะหันนะ
ใส่ลูกติ่งพี่น้องซื้อลูกติ่งมา ลูกติ่งนี่สิอ้อมบางไร
เจ้าพี่
โอ้มันสิขึ้นยากอีกข้าวขึ้นยากลงยากโดดลงยากอ้อมอ้อมเทิงพี่
บ้าจะแอะมันก็จะว่า
โดดไม่ได้ก็เดี๋ยวสิเฮ็ดคันไดให้อยู่
เรียกขนาดอยู่
ไม่โดดขึ้นโดดลง
ก็เดี๋ยวฟ้าห้ามโลกอันนี้เลยบ่ สวัสดีพี่น้อง
ขึ้นไปลูก กำลังปูชั้นสองจ้ะค่ะ
ไม่บริแคบครับ
อันนี้ครบกว้างเท่าไรข้างล่าง
สามเมตรห้องละสามเมตร
สะจากจากมุมพุดมาพี่เนาะ
หกเมตร
หกเมตร ความกว้างสามเมตร
เออมานี่สามเมตร
จากทั้งนั้นไปด้วยค่ะ
หน้าตัวนั้น
น่ะ
เก้าเมตร
เก้าเมตรจ้ะค่ะ จากมุมพูน มาพี่เก้าเมตรนะจ้ะค่ะจากมุมนี้มานี่นะ หกเมตร
หกเมตร
ความกว้างหนานี้มานี่นะสามเมตรจ้ะค่ะ
สามสาม
ส่วนอีกชั้นบน ชั้นบน
สบายดีพี่น้อง
ชั้นบนก็สามเมตร
แม่นว่าพักไป ทางเทิง
อย่างนี้ อ่าไม่
บ่อันนั้น
เออตัวนี้นะทราบ
สามเมตรบาดทั้งทั้งยาวไปได้จ้ะ
สามคูณห้า
ห้า
ห้าเมตรจ้ะค่ะ
พอดีนอนเอาเนาะพี่น้อง ข่วงบ่เปลี่ยนตัดเลย
เย็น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  อู้คักเลย คักกันสี เก้ากับไม้ใส่กันจ้ะ <laughs> มันโปโพนะคะ
เอาซ้ำนี่พอเลย
ของเตรียมก็ยังล่างเต็มสระอยู่นี่แล้วจ้ะค่ะ ฝนตก มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันที่สองเนาะ
ที่สองของเดือน
วันนี้หวยออกเจ้าค่ะ วันนี้หวยออก ผู้ได้ฟันหยังผู้ได้ฟันหยัง
นอนบ่ได้พันพี่น้อง
นี่แหละก็บริไก่กับเทียงเก่าดอกพี่น้องง่ายติดติดกัน มีอย่างสิเราสู่ฟังพี่น้องเจ้า <laughs> มีอย่างสิเราสู่ฟังนะเจ้าค่ะ พี่น้องมีอย่างสิเราสู่ฟังเจ้าค่ะอยากฟังไหมเจ้าค่ะ ว่าเรื่องหยัง เดี๋ยวสิเราสู่ฟังนะเจ้าค่ะ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนแล้วก็ของเมื่อคืนนี่นะเจ้าค่ะเนาะ ก็ขอน ก็ขอนที่สว่างนั่นแหละสว่างแน่แหละประมาณ ประมาณตีห้าหกโมงเช้านี่แหละ นางยังฝันอยู่จ้ะ ฝันฝันคืนนี้ฝันว่าเด้อ สิตีเป็นเลขก็ตีไปนะจ๊ะคะ พี่น้องได้ยินปะคะ ฝันว่านางฝันว่าได้ขี่รถอืม ขี่รถ อ๋อพี่น้องได้ยินอยู่บ่คะว่านางฝันหยัง กับท่านได้เล่านะเจ้าค่ะฝันว่า <laughs> ฝันว่าได้ขี่รถขี่รถบะหมี่นี่ขี่รถใหญ่นะไป ไปนี่ไปไปซี่นะพี่น้อง บานี้ออกมา ผัดรถเฮียพารถหายเห็ดรถหาย เห็ดรถบ่มีหายแล้วก็มาหาแล้วบัดนี้หา จังไดก็ว่าพ่อย่างก็ไปกลับมาไปจอดไว้ข้างทางแล้วลืมล็อก เออแล้วไปแล้วไปเหี่ยวนะพี่น้อง กลับออกมาแล้วบ่เห็น เห็นแต่ห้อยมันนั่นเห็นแต่ห้อยตีนรถน่ะ จากมันวนกลับไปทางไหนแล้วย่างไปย่างไปทางพระเจ้าเขาเจ้าว่าปูนเห็นขี่ลงไปแล้วพุ่นว่ะ บัดนี้ เขาไปหาไปหาอยู่เถียงมี มีเถียงหน้าหน่อยหนึ่งดอกแล้วก็คนหลายหลายแล้วบัดนี้เถียงหน้าหน่อยนั่นแหละเขา เขาตีกันพี่น้องเขาตีกันเฮ้ยยังกันแล้วมุนอุ้ยปุ้ยบัดนี้เข้าไปแล้วกระเป๋าก็บ่เห็น กระเป๋าก็บ่เห็นกุญแจรถน่ะก็เฮียโทรศัพท์น่ะก็เฮียอือโทรศัพท์นางน่ะก็หายว่ะ เนี่ย โทรศัพท์หายอีก เบอร์ของอีกเครื่องนึงน่ะแปดแปด อ่ะ สามเก้านี่ล่ะ ส่วนทะเบียนรถนี่ก็คือพี่น้องเห็นละสามศูนย์ศูนย์เจ็ดนะจ๊ะค่ะ สิลองซื้อมันก่อนพี่น้องมันสายจากโมงหรือบ่รู้ตอนนี้ก็ได้ นี่ละจ้ะค่ะแนวเล่าสู่ฟังนะจ๊ะค่ะ ก็คือความฝันนั่นแหละค่ะ
แล้วจะเกี่ยวอะไรเจ้าของโฟของคุณเด้อ
ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนจ้ะค่ะ สวยแน่แล้วไปหากินข้าวก่อน คุณแม่ทำอหย่างเจ้าค่ะ
สบายดีหนาว
หนาวสิดับไปพี่ หนาวพี่น้องหนาวยังสมหนาวเดือนสี่เดือนห้า
เมื่อยนั่งเมื่อยนอนเลย้พิงไพ่เด็กก็ไพ่
โอ บุญเอาไพ่มาด่างให้ร้านนะบุญ
ค่ะ
หนาวกะยังกันเดือนสิบเอ็ดสิบสองวะ แม่หนาวจ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจี้มาจี้กินนะคะ สิได้ไปซื้อของก็ไม่ได้ไปนะฝนตกทางเพื่อนคืออหยังนี่
เออมันฝนตก
กล้องเสื้อผ้าก็บ่ทันได้ไปเอาซ้ำ จะดังแห้งแม่ไพ่มันล้มมันฉี่ใหม่เถียง
ค้างไว้นี่แล้วอันนี้มันเปียกนี่ มันคงแบบ ละใส่ กินกับลูกกินมันทำ ไหมไว้
ถามเอาข้าวจี้มาจี้ กินอยุข้าวจี้นี่
โอ้ยหาละกินทัน
กินมันอิ่มจะเอาลงมา เมื่อคืนเนี่ยผัน
อัน
แต่พันตัวคือพันยังสิเว้าอีกรอบนึงนะจ๊ะค่ะ ฝันว่าได้ขี่รถใหญ่น่ะไป ไปเล่น และแล้วก็ปั๊บไปเงี่ยแล้วก็จอดรถไว้แล้วรถเหี้ย
อีก
นี่ รถเหี้ยแล้วจะคือฝันแน่บ่ฝันแน่นี่แหละ ไปถามไผกับ บ่เห็นแบบถามผู้ใหญ่นะว่าโอ้เขาขี่ไปทักพุ่นว่ะ แต่ฟันตัวคือฟันขี้ต้มดอกเจ้าค่ะ <laughs> หรือฟันจริงหรือฟันหลอกฟันหลอกหรือฟันรวมก็ไม่รู้โอ้ยงัวน้อย งัวอย่ามาดมโอ้ย อย่ามาดมท่านผู้ชมนะโย่ งัวสาววันเจ้าค่ะ พอแล้วพอแล้วอย่าไปหาคนใหม่มา
พอพอ
เออมันรกกุ้นกุ้นแล้วนี่ มันสิเบิ่งได้เนาะ
พวกประแดกได้สิลวก โอ้ย
เตรียมงานกับบ่ทันได้ซื้อของซ้ำพี่น้องถ้าได้ไปหาซื้อของสะพนตกสองหมื่นวันก็ทางเปื้อนเปื้อน เฮาจะไปเอาใบตองมาไว้ห่อข้าวต้มขนมเมื่อวานนี่ แล้วมื้อนี้ก็ฝนก็ตกยังงี่ๆอยู่
น้ำ เขาเช่น
ว่าสิไปตลาดพี่น้องว่าสิไปตลาดปากซองไปหาซื้อของอยู่ตลาดพุ่นล่ะ
เล็งเล็ก ตั้งดิหำ
ก็บ่รู้ว่าสิ
หำมาตั้งมันนะนะหำ
หาหยังไว้เขาเจ้ากินเนาะ ก็ต้องเตรียมไว้มันเนอะ
หำมึงอย่าย่อลงมา
มันสิฮอดอีกแค่อีกมื้อสองมื้อ
ตั้งอยู่
โอ้ยยายก็ได้เนาะ
เอาตั้งมาให้แม่ อย่าเฝ้า ตั้งเอามาตั้งมา
ยายกับหลานก็ได้
หนาว ใครใครนอนกับ แม่นอนลูก นะตัวกบใจ
ในอยู่ในกินก็อาจจะเป็นปลาแล้วพี่น้องเนาะซื้อปลามาทอดเนาะหนึ่งพงหนึ่งพักนั่นไหมเนาะ เนาะ
เออที่พักกิน
หนึ่งพงหนึ่งพัก กับอาหารหวานข้าว ซี่ก็จะจักหน่อยนึงเนาะ แต่ก็มีเอื้อยใหญ่เพิ่นก็ให้เฮ็ดอัน เขียวหวานอยู่ แล้วก็อัน เงินใส่ซองก็มีอ้ายใหญ่เพิ่นใส่ ซองอยู่ พันหนึ่งแล้วก็ซื้อของไว้สังฆทานห่อสังฆทานนี่เราต้องได้เฮ็ดด้วยไหม เฮ็ดแต่ต้นบ่
เฮ็ดเลย
เฮ็ดเป็นสังฆทานซื้อซื้อขนมซื้อหยังมามาห่อเอาเป็นบ่
ชื่อขนมใส่บาตร
เฮ็ดเครื่องสังฆทานนั่น มันจะไหน
มันมีแต่ต้นนั่นแล้วทำที่จะห่อไป
อ๋อก็ได้ด้วยว่าเฮ็ดเป็นต้นก็ได้นะ
ห่อก็ได้ต้นก็ได้
อ๋อ เดี๋ยวเราบอกหมีมาก่อนเจ้าค่ะ จะสิวานอะไรกันอีกทีหนึ่ง เพราะมันเจาะได้มันวันที่สองแล้วเนาะวันที่สองแล้วก็วันที่สาม
ห่อข้าวต้มขนม
มื้ออื่นก็เตรียมแล้วโอ๊ยตะอุ เมื่อย ปีหน้าก็แล้วล่ะปีหน้าก็เป็นปีสุดท้ายแล้วล่ะ คันมีงานแล้วก็ อืม งานสร้างนะสิว่าแล้วนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเคยจัดงานก็สิฮู้ดีนะจ๊ะค่ะคืองานช้างนะคะ แทบไม่ได้รับไปนอนพู้นแล้ว เป็ดนะหั่นเจ้าอันนั้นละแม่บ่แม่นไข่มันเน่าบ่โดนจ้าอยู่กอไผ่พู้น เป็ดก็ไปหาไข่ไว้ทั่วทีป ไข่อยู่กลางกอไฟอยู่ข้างหนองพุ่น ฝนตกบัดนี้ฝนตกซุมื้อซุมื้อบัดนี้สงสัย ไข่เน่าบ่รู้จัก แม่เพิ่นก็นอนพักอยู่เด้ อันนี้ก็พักอีกแม่นึงอยู่นี่นี่นี่แก่นี่พี่น้อง
กันได้ได้แม่นี่ได้กับเทียงนี่
อยู่เทิงเที่ยงอีก เขาว่าพักสามแม่บ่ หนาวจ้ะค่ะ ดังไฟพิงเถียงใต้เถียงนา
ไปวันจ้าไปใส่บอก
เขาสาวันสลอดไปเบิ่งหมอ ไปเบิ่งหมอเบิ่งดวง ตาขมวน แต่คนเป็นยังจะไปเบิ่งหมอเบิ่งดวง บอกแป๊บก็บ่เห็นมาสองมื้อเลย
แต่ก็ยังเดินมา
ไปใส่ไปล่ำไปเลย ว่าสิถามเบิ่งว่าฟันยังพี่น้องถ้าถามบ่แป๊บก็บอกได้บ่แป๊บบอกล่วงหน้าแล้วบ่แม่นบ่ ก็บ่ได้ถามอีก เพียงจะขามาถึงนี้ก็เสียเวลาพายจากก่อนนะจ๊ะค่ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆที่คิดถึงอยู่นะจ๊ะค่ะ ขอขอบคุณมากมายนะจ๊ะค่ะวันนี้เป็นวันที่สองหวยออกนะจ๊ะค่ะเนาะตอนแรกอะน่าก็คิดว่ามันสิออกวันที่หนึ่งผันบ่แม่นออกวันที่สองเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันแรงงาน คนว่าเขาเจ้ามันบ่ออกมันจะออกวันที่สองขอให้เฮงปังๆนะจ๊ะค่ะ
สบายด
สีบายดีจ้ะค่ะ